โอเค สวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับมีคำถามจาก inbox เข้ามานะครับ ก็คือคำถามว่าเขาอยากจะเพิ่มความกระโดดให้สูงขึ้นนะครับ น้องน้องมีคำถามมาว่าจะทำยังไงให้กระโดดสูงขึ้นนะครับ ผมก็เลยถามน้องเขากลับไปว่าทำไมนะครับทำไมเขาถึงอยากจะกระโดดสูงขึ้นนะครับ น้องเขาบอกว่า เขาเป็นคนตัวเล็กแล้วก็ต้องการที่จะกระโดดสู้คนตัวใหญ่ๆได้อะไรอย่างนี้นะครับ ก็เลยผมก็เลยมีความคิดขึ้นมาแป๊บหนึ่งว่า มันอาจจะเป็นการคิดที่ค่อนข้างจะ ไม่ได้เปรียบของเรานะครับ เพราะว่ารูปร่างเราเล็กถูกไหมแล้วเขาตัวใหญ่เงี้ยต่อให้เรากระโดดสูงแค่ไหนก็ตามเราไม่มีทางชนะคนที่เขากระโดดเขาตัวใหญ่ตัวสูงกว่าเราได้แน่นอนนะครับเราอาจจะชนะครั้งหนึ่งในสิบครั้งยี่สิบครั้งนะครับมันเป็นไปได้แต่เราไม่มีทางจะชนะเขาได้ในทุกๆครั้งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมก็เลยอยากจะมา ชี้นำแล้วกันเนาะว่าให้เราหาจุดเด่นของเราในสิ่งที่เราเป็นนะครับยอมรับในสิ่งที่เราเป็นก่อนนะครับส่วนใหญ่อะ น้องๆหลายคนเนี่ยจะแบบว่าไม่ค่อย ไม่ค่อยพึงพอใจกับร่างกายตัวเองส่วนสูงของตัวเองนะครับก็จริงดิก็ก็เพราะว่าเราเตี้ยไงถูกป่ะแล้วแม่งสูงกันหมดอะไรเงี้ยเราก็เราก็ต้องไม่ happy กับตัวเองเราก็อยากจะสูงใครๆแม่งก็อยากสูงกันหมดถูกป่ะครับแต่ทีเนี้ยคือ อ่าพันธุกรรมของเรามันไม่ได้ทำให้เราสูงขึ้นมาเพราะฉะนั้นอ่ะสิ่งที่เรามีอ่ะเราต้องคิดนะครับหา ว่าทำยังไงที่เราตัวเล็กเราจะเล่นได้นะครับมีน้องๆหลายคนที่ตัวเล็กตัวเล็กกว่าผมอีกนะครับก็เล่นได้เล่นดีด้วยนะครับแล้วก็เล่นเก่งจนถึงระดับลีกเลยนะครับเพราะฉะนั้นอ่ะมันไม่เกี่ยวเรื่องของ ตัวเล็กตัวใหญ่ทีเนี้ยมันก็ต้องมีจุดเด่นจุดด้อยของแต่ละแต่ละคนแต่ละตำแหน่งถูกไหมครับเราตัวเล็กเราอาจจะสู้ตัวใหญ่ไม่ได้นะครับแต่วิธีการที่เราจะเล่นคนตัวใหญ่เนี่ยมันก็มีนะครับเช่นเราสู้เขาบนฟ้าไม่ได้เราสู้เขาบนภาคพื้นได้ไหม อ่าภาคพื้นคืออะไรถ้าเขาเลี้ยงบอลเสร็จเรา อะไรประมาณนี้นะครับเราต้องเราต้องคิดให้ออกว่าเราจะสู้เขายังไงนะครับเราอย่าไปเล่นเกมของเขานึกออกไหมเกมบนฟ้าเนี่ยคือเกมของเขาเกมกระโดดเนี่ยคือเกมของเขาถ้าเราตัวเล็ก เราต้องบังคับให้เขาเล่นเกมของเรา นะเกมของเราคืออะไรเกมบนพื้นเกมเลี้ยงเกมที่มันอยู่บนพื้นเนี่ยที่มันอยู่ติดกับพื้นเนี่ยที่เราไม่ต้องกระโดดเนี่ย นี่คือเกมของเราเราต้องบังคับให้เขาเล่นเกมของเรานะครับอันนี้ก็ฝากเอาไว้เนาะก็ช่วงนี้อาจจะไม่มีคลิปสอนอะไรเยอะนะครับ เพราะว่ามันติดสภาวะโควิดแล้วสนามเนี่ยมันยังใช้งานไม่ได้นะครับเขาไม่ให้ผมใช้นะครับก็อาจจะเป็นคลิปแนวๆนี้ไปก่อนเนาะใครมีคำถามอะไรสงสัยก็ทักหลังไมค์มาก็ได้แล้วเดี๋ยวผมเอามาตอบให้เพื่อนๆน้องๆหลายๆคนได้เคลียร์ไปด้วยกันพร้อมกันไปเลยมันจะได้ประโยชน์ทั้งตัวน้องเองแล้วก็เพื่อนๆหลายๆคนที่ สถานการณ์ใกล้เคียงกันนะครับก็จะประมาณนี้เนาะโอเคครับ